สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องเบิร์ดคุง Channel นะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเบิร์ดใน LINE เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับ ครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมารีวิวจี้นะครับตอนแรกอะผมทำคลิปไปแล้วนะ คือผม ลืมดู skill ไม่ใช่ลืมดูหรอกคือแบบคิดว่า skill อะมันขังโกงแบบ ทั่ว ทั้ง map อะเพื่อนๆก็เลยแบบ กลัวมันเป็นแบบว่า เป็นแนวทางที่ผิดนะครับให้กับคนที่เข้ามาดูเนาะผมก็เลยทำคลิปใหม่แล้วกันนะเพื่อน อ่ะก่อนอื่นขออนุญาตไปเช็คร้านค้าก่อนนะครับว่า ผมแวบๆเมื่อกี้นะครับมีร้านค้าเข้ามานะ เป็นร้านค้า ลึกลับนะครับก็มีอีเวนต์โอกาสจะสิ้นสุดเร็วๆนี้นะเป็นการ สุ่มจิ้งรางซูเปอร์เอามาขายนะครับ5กล่องนี้ในราคา99บาทนะ5กล่องนี้ในราคา99บาท คือ5กล่องมันขายแค่900อ่ะเพื่อน99บาท แลกกับ เพชร900มันคุ้มไหมนะก็ พิจารณาดูดีๆนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมก็จะมารีวิว จี้ใหม่นะครับที่ ปิดไปนะก็จะมาเล่นกับยอมลานะครับซึ่งเซตผมจะเล่นก็คือเซตนี้เลยนะเป็นหมวก ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่า ตัวยอมลาเนี่ยผมยังมี buff อยู่นะครับซึ่ง buff มันเป็น ชาร์จโล่ซูเปอร์นะครับแล้วก็ มีความสามารถในการ discharge นะ ผมก็เลยใช้เป็นหมวกไทเทเนียมโจมตีนะครับ ส่วน จี้ ที่ใส่มานะครับก็เป็น เกาะลอยฟ้ากักขังนะครับแล้วก็หลุมดำซูเปอร์ไดแมนแล้วก็ มีโดนก๊อปปี้การเดียนนะ ใครจะเล่นยังไงผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าผม เล่นเซตนี้แล้วกันเนาะเอาตามสะดวกของแต่ละคนนะโอเค ในคลิปนี้นะครับผมก็จะเน้น รีวิวจี้นะครับ อ่ะโอเคเพื่อนๆ ก็ ไปดูกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า จี้ชิ้นนี้นะครับจะมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนนะ ก็ ในระหว่างรอห้องนะครับ ความสามารถของจี้นะครับนะ 38% ขังคุกฝ่ายตรงข้ามเมื่อเราไปตกแลนด์มาร์คของตัวเองภายในแถวนั้นเพื่อน แล้วก็ 70% เลือกทอยหน้าหลังแล้วก็วาร์ปนั่นเองนะ อ่ะครับเกมแรกก็มาเจอกับเกรต้านะ ผมได้เล่นเป็นคนแรกนะครับ มาดูกันว่าผมจะมีโอกาส ขังคุกเขาหรือเปล่านะผมกลัวว่าผมจะแพ้ก่อนนะดิ ไปไหนดีวะ มานี่แล้วกัน ลืมดู skill นะครับ คิดว่าขังคุกแบบ ได้ทั้ง map เลยนะ จริงๆแล้วขังคุกมันขังภายในแถวนะครับ มี น้องมาคอมเมนต์นั้นเพื่อน ผมก็กลัวแบบว่า มันจะทำให้ เขาเรียกว่าไง มันเป็น ความรู้ผิดๆอ่ะเพื่อน ถ้าเราแบบเผยแพร่ไปมันก็อาจจะทำให้ คนที่เขาเข้ามาดูอ่ะ รับความรู้ที่มันผิดไปนะ ผมก็เลย ขออนุญาตลบคลิปแล้วก็อัดใหม่นะครับนะ รีวิวใหม่เลย ผมก็ว่าอยู่นะ ทำไมมันไม่ขังสักทีนะเพื่อน ก็เพราะว่าผมไม่ได้ ขังในแถวไง ผมแบบขังแบบไปทั่ว ขอโทษด้วยนะครับนะ สำหรับ ใครที่เข้ามาชมคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมเพิ่งลบไปนะ อ่ะ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว มารีวิวใหม่นะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มนะ ก็ มานั่งอัดคลิปนะเพื่อน เดี๋ยว มันจะเป็นความรู้ผิดๆนะครับ ให้กับคนที่กำลังตัดสินใจในการทำ อีเวนต์อยู่นะ บางคนเห็นแบบว่า เอ้ย ทำไมมันไม่ขังวันไม่ออกสักทีเงี้ยนะ ก็เพราะว่าผมไม่ได้ขังภายในแถวไง มันก็เลยไม่ติดนะเพื่อน อ่ะ โอเค ก็มาดู ในคลิปนี้ละกันนะ ว่าประสิทธิภาพของการขังกรงมันจะมากน้อยแค่ไหนนะ ผมจะรอดเนื้อมือเกต้าไหมเนี่ยเกมนี้ เพื่อนจะเห็นผมขังหรือเปล่า ไปส่องจี้เกต้าหน่อยแล้วกัน เขามีบัตรเชิญนะ โอเคครับเพื่อน ผมรอด ไปไหนดีวะ อ่ะ มานี่แล้วกัน ล้างพื้นที่ก่อนนะครับ โดดเลย ลองดูดิ มันจะขังหรือเปล่า เดี๋ยวเราทำลายโล่เขาก่อนนะครับ วาร์ปได้ เขาไม่มีนิรเทศนะครับ เราสามารถวาร์ปได้ ป้องกันพื้นที่แล้วกันเนาะ โอเคครับ เราต้องโจมตีหมวกเขาให้หมดก่อนนะ อ้าว เราไม่ได้เบิ้ลนี่หว่า โอเค ดีนะที่เขาไม่เบิ้ลนะเพื่อน ดีที่เขาไม่เบิ้ลน่ะ โล่เขาไม่ชาร์จนะครับ เขาจะเรียกผมหรือเปล่า แหม นี่แหละครับ การจัดโอลิมปิกมันก็ดีแบบนี้นี่เองนะ ผมเบิ้ล12ไปแล้วกันนะ มาดูกันว่าเราจะขังกรงเขาได้หรือเปล่า ลงไหนวะลงตรงนี้ บังคับจ่ายก่อนนะครับ ขังไหมยังไม่ขังนะ อันนี้คือ รีวิวจริงๆแล้วนะ มันยังไม่ขังนะเพื่อน เดี๋ยวผมดูหมวกผมหมดนะครับเดี๋ยวเรา ชาร์จก่อน ไม่ขังนะครับ รอบหนึ่งแล้วกันนะ ขังไหมไม่ขังว่ะ แต่ว่าบังคับจ่ายเงินนะโอเคนะครับก็ชนะมาได้นะ แต่มันไม่ขังกงอ่ะเพื่อนๆ ผมไม่รู้ว่ามัน อันนี้คือขังในแถวแล้วนะ มันไม่ขังนะครับเมื่อกี้นะ โอเคครับดูเกมที่2กันเลย ผมจะเน้นเล่นกับ ยอมลาอย่างเดียวเลยนะจี้ชิ้นนี้นะครับ โอเคครับเจอยอมลาเหมือนกันนะ โอเคเราได้เล่นเป็นคนที่2นะครับ2จี้เขามีขังกงเหมือนกันนะ ของเขา 30% นะครับ ของเราเยอะกว่าของเรา38นะ โอเค มาดูกันนะครับว่า รอบนี้ผมจะเน้นขังอย่างเดียวเลยนะเพื่อน จริงๆทอยหน้าหลังมันออกดีมากเลยนะครับ 70% ออกดีกว่าเกาะลอยฟ้าหลุมดำที่มันเป็นเวอร์ชั่นธรรมดานะอันนั้นนะ 60-70 เพื่อน แทบจะไม่ออก ตรงนี้เลย เออว่ะมันวางหลุมดำตรงนี้ไม่ได้ เขาไม่มีดักวาร์ปใช่ไหมอุ้ยมีเนรเทศว่ะ บังคับจ่ายไปก่อน ขังแล้วนะเพื่อนเนี่ยขังกงนะครับ ออกดีอยู่นะ ออกดีอยู่นะเท่ากับเพิ่งเล่นเกมแรกนะครับ ไม่เป็นไรนะครับถ้าโดนขังกงนี่ เราสามารถวาร์ปได้นะครับความสามารถของนิรเทศมันจะไม่ติดนะครับหรือว่าความสามารถอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเวลาโดนขังกงนะครับนะ โอเค ชนะเรียบร้อยนะครับเนี่ยขังกงออกอยู่นะเมื่อกี้ เน้นขังกงแม่งอย่างเดียวเลย จะดูว่า 38% นี่มัน สามารถหวังผลได้หรือเปล่านะครับ เขามีรูนแน่เลยแบบเนี้ย ใช่ไหม อ่ะ มีรูนป้องกันการเรียกนะครับ ซึ่งยอมลาเราอ่ะมีป้องกันการเรียก เอ้ย มีเรียกไง เรียกภายในแถวนะครับ ไกรทองเขาก็ใส่ป้องกันการเรียกมานะ ตำนานไกรทอง จี้ก็เหมือนเราเลยนะ มีดักวาร์ปด้วย มีกลับเมือง อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะสู้ไกรทองได้หรือเปล่า เน้นขังกงอย่างเดียวเลยนะ แต่เราไม่น่าจะเรียกเขาติดหรือเปล่าวะ เขามีรูนอ่ะ เราก็มี เรียกใยแมงมุมเหมือนกัน จะไปไหนพ่อหนุ่ม นี่ไง โดนเรียกแล้วไหมล่ะมึง วาร์ปเก่งจัง เบิ้ลอีกเหรอ โอเคครับ ก็ เรียบร้อย ทำไงดีวะ อ่ะ ไว้ตรงนี้แล้วกันนะ โอเคครับ ขังคุกแล้วนะ เนี่ย เห็นปะ เป็นไงล่ะ เน้นขังคุกอย่างเดียวเลยผมอะ ไม่ให้ดูอันอื่นหรอก ให้ดูขังคุกนี่แหละนะครับ ให้ดูว่า 38% มันหวังผลได้หรือเปล่า ซึ่งคลิปที่แล้วผมก็คิดว่า มันไม่ออกไง เพราะว่าเราไม่ได้ขังในแถว แต่รอบนี้ผมเน้นขังอย่างเดียวเลยนะ ผมว่าก็ออกดีอยู่นะครับเพื่อนๆ เห็นปะ อ่ะ อีกสักเกมนะครับ อีกสักเกม อีกสักเกม ไป ผมอัด 4 ทุ่มนะเพื่อนนะ ซึ่งคนอื่นเขานอนหมดแล้วนะ บ้านพักก็ รบกวนเขาแหละนะครับ แต่ว่าก็อยากทำคลิปนะเพื่อน โอเคครับ เจออนุบิดนะครับ อ่ะ ไปส่องจี้เขานิดนึงนะ อนุบิดก็ เซตโอเคเลยแหละนะครับ ถ้าจะให้ดีอนุบิดต้องพก แลนผุดนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวพิพากษา มันไม่มีแลนผุดนั้นเพื่อน ต้องพกไอ้โดน ต้องพกโดนด้วยนะครับนะ ถ้าไม่มีแลนผุดนี่เล่นยากอยู่นะครับ ตัวนี้ อ่ะ มาดูกันนะครับว่าเราจะสามารถ ชนะ ผู้พิพากษาอนุบิดได้หรือเปล่า มาครับ มาครับ ผมมีดักวาร์ปนะครับคุณ เห็นปะล่ะ เฮ้ย แต่ว่าเขาชาร์จโล่เก่งว่ะ เขามีจี้เลยวะ อ๋อ มีหมวกอาร์คชิลดาร์กด้วย ไม่น่าละ ชาร์จโล่ออกดีชิบหายเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะโจมตีเขาเองนะครับ นี่วางหลุมดำช้อนไปเลย ทำลายโล่ไปก่อนนะ มาดูดิ เขาไม่มีในประเทศนะครับ เราวาร์ปไปไหนก็ได้นะ นี่เป็นไงล่ะ ขังกงแล้วก็เรียกนะครับ เมื่อกี้ขังกงออกนะครับนะ พอขังกงเสร็จมันเรียกไง มันก็เลยหลุดนะครับ ยอมไหม ขังอีกไหม ขังอีกไหม บังคับจ่ายก่อนนะครับ เรียบร้อย อ่ะ อีกสักเกมไหม แต่มันเสียงดังมากเลยเพื่อนตอนนี้ <laughs> ผมเสียงดังมากเลยนะ ที่ทำงานผมมันเงียบมากนะครับ ตอนกลางคืนน่ะ อ่ะ อีกสักเกมแล้วกันนะ ถ้าขังกงออกอีกนะ ผมจะแนะนำให้ผู้เล่นใหม่รวมไปถึง คนที่กำลังตัดสินใจอะทำเลยนะครับ ผมว่ามันออกดีนะ เนี่ย 2-3 เกมที่ผ่านมาเนี่ย คือผมขังทุกรอบ คือติดทุกรอบเลยนะครับ นะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะชนะตัวอย่าง พ่อหนุ่มแจวอนได้หรือเปล่านะครับ ตัวละครสายวิกนะ แต่ว่าเขามี นิรเทศนะครับ ไม่เป็นไรนะ เรามีแลนผุด แล้วก็ มีกันทาสี แต่ผมกลัวว่าเขาจะวิกก่อนนะดิ เดี๋ยวผมไล่ล้างพื้นที่ให้หมดเลย เดี๋ยวนะ เขาเป็นตัวตำนานนะครับ นี่เป็นไงล่ะ มีแลนพุด ป้องกันแลนผุดว่ะ เออว่ะ แจวอนเขามีป้องกันแลนผุดนั้นเพื่อน เขามีป้องกันแลนผุด 50% นะ รู้สึก ถ้าเป็นตัวตำนาน จริงด้วย เอ้ย ใช่ไหมวะ ไม่ใช่ ยกเลิก skill สร้าง landmark 40% ทำไงดีวะ ถอยหน้าหลังไม่ออกอีก แบบนี้ซวยนะเนี่ย ครบอันนี้แล้ว ครบ4แล้วอะแบบเนี้ย ล้างพื้นที่ไปก่อนนะครับ ไม่ล้างว่ะ ทำไงวะ ไม่ได้วะ ผมต้องล้างก่อนนะเพื่อน เขาจะนิรเทศวะ เรียบร้อย <laughs> โอเค ทำอะไรไม่ได้เลยวะ คืออันนี้มันไม่ออกอ่ะเพื่อนๆ skill วิ่งมันไม่ออกนะครับ อ่ะ อีกหนึ่งเกม เกมสุดท้ายแล้ว เกมสุดท้ายแล้วครับ มา เมื่อกี้ยังไม่ได้ขังไง อ่ะ เกมนี้เดี๋ยวมารอดูนะครับ ว่าจะขังจริงหรือเปล่า ถ้าขังออกนะ ผมแนะนำเลยนะครับ ให้ทำนะครับ เราก็มาเจอกับ ผู้พิพากษาอดูบิตนะครับนะ ไม่เจอตัวละคร costume เลยเว้ย อยากเจอแบบยอมลาคอสเงี้ย ไนกี้คอสเงี้ย เกต้าคอสเงี้ย เจอสักเกมเลยวะ นี่ก็ น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่แหละเพื่อนๆ แต่ก็ เริ่มมีจี้แล้วนะ จี้ อันนี้คือมีแต่จี้แจกฟรีนะเนี่ย มีจี้ที่ทำคือจี้นี้นะครับ โดนก๊อปปี้ของสายลับเนี่ย ที่เหลือก็เป็นจี้ฟรีนะ เขาก็น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่แหละนะครับ นะ ผมจะมาขังอดูบิตให้ดูนะครับ เขาไม่มีเกาะด้วย เรียบร้อย ขังนะเมื่อกี้ ขังนะ ขังออกนะ เห็นปะ พอมันขังแล้วมันเรียกไงเพื่อน ขังปุ๊บมันเรียก มันก็เลยลงจากกรงนะครับ เป็นไงล่ะ บังคับจ่ายไปเลยครับ ขังรอบเดียวคือ เรียบร้อยเลย อ้าว ไม่ยอมว่ะ เฮ้ย เห็นปะ มันขังอีกแล้ว ออกดีจัดว่ะ ออกดีจัดจริง แล้วผมวาร์ปทำไมวะเนี่ย อะไรของผมวะ ผมว่าจะทอยไปข้างหน้านะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับ เรียบร้อย เรียกครับ ยอมไหม ยอมแหละ อ่ะ โอเคครับ ก็ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผม ชัวร์แล้วนะ ก็ เท่าที่เล่นมานะครับ 4-5 เกมเนี่ย ขังทุกเกมและขังออกดีมาก 38% หวังพึ่งได้นะ ผมจะบอกให้ สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นเก่าก็แล้วแต่นะ ซึ่ง จี้นี้นะครับ มันเป็นจี้ meta ในเซิร์ฟเก่าด้วยนะ เห็นเขาพูดมานะ ผมก็ไม่เคยเล่นหรอกนะครับ เห็นเขาพูดมา แต่สำหรับผมอะผมได้ลองเล่นแล้วอะ ลองเอามาไล่ขังจริงๆอะผมว่ามันออกนะ 38% นะครับ ใครที่จะรอ dark ก็รอได้นะ แต่ถ้าสมมุติว่า เรามีก่อนอะเราก็ได้เล่นก่อนไงเพื่อนๆโอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็ชัวร์แล้วนะเพื่อนว่า มันดีจริงนะ 38% นี่ออกดีมากนะครับ หวังพึ่งได้ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆอีกรอบนึงนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับ ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเบิร์ดคุงนะครับเพื่อนๆ ก็ขอบคุณ 400 Subscribe นะครับสำหรับ คนที่ คอย support แล้วก็คอย เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของผมนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะเพื่อนมารีวิวอีเวนต์ แล้วก็รีวิวจี้อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะ ขอบคุณที่ เข้ามารับชมคลิปอีกรอบนะเพื่อนนะ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะ เป็นแนวทางในการตัดสินใจในการทำอีเวนต์นั้นเพื่อน ผมว่าทำเถอะนะครับ ดี โอเคครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ รักเพื่อนๆทุกคนนะครับ